นี่นะสวนอันนี้เพื่อนสวน
กินโจ๊กนี่มากินโจ๊กไหม
สวนยอม นี่สวนยอม ออกไปนี่ได้อยู่ติคุณยายโอ้โถดอกจำปา เออดอกจำปาต้นจำปานี่เขาเขาใหญ่เนาะ เออบ้านไอ้แหม่มถ้ามันใหญ่แบบนี้ก็สวยละนี่ เออยายปลูกไว้นะอืม เห็นไหมเห็นไหม ต้นจำปาสวยใหญ่มากเลย เออ เออ นี่
อืม
ไหนยายสวนครัวยายน่ะ
นี่จะทำหมัก
เตอันย่านางก็เอามาตรงนี้เต
เนี่ย
เออ
เมื่อวานทำค้างเมื่อวาน
เออเตย่านางเออพอได้กินยาย บุ
อันนั้นปุ๋ย
้ยพริกทำไมต้นใหญ่แท้ฮะน่ะ
นี่ใส่พวกไอ้เนี่ยต้นใหญ่เลยนี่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 
ใส่อะไร
หมักเนี่ย
ปุ๋ยหมัก
ไม่ไม่หมักอะพวกกล้วยเปลือกอะไรก็แช่น้ำแล้วก็มารด
เต อุ้ยพริกเราเอ้า
โอ้ใหญ่เลย ใบเนี่ยพริกสวนนะเนี่ย
เอากินกับนี่เลยติยาย
ฮะ
อันเอากินเป็นต้นกับนี่เป็นดอกหมากกับนี้เลยติ
อืมนี่นะนี่นี่นี่เก็บมาลูก
เรียวออกไหม
เนี่ยตะลิงปิงออกดอกแล้วเนี่ย
เตี้ย
นี่นะ
ยายถ้าถ้ายายเยอะมันมันพันไหนล่ะยาย พันไหนยาย
ไม่รู้พันพันห่อพันเม็ดที่ซื้อนะฮะ
ยาย อันถ้ายายอันไม่มีที่ปลูกเยอะก็ขอไปให้ตาเชียนสักต้นเลยเด้อ เป็นแนวหรือยายเอาตรงนี้ยายเอาใส่ตรงกับ
อ๋อเอาไปได้
เออนั่นแหละเพราะว่า
ยายไม่มีที่ปลูกเนี่ยก็เลยใส่ถุง
เออนั่นแหละฉันว่าน่ะถ้าถ้ายายไม่มีที่ปลูกขอตาเซียนไปเป็นแนวหน่อยเนี่ย
นี่ เหมือนตอนนั้น
เออเอาไป
ไปไอ้นั่นไปเก็บมาตรงนู้น
ป้าดยายทองดีน่ะโอ้นี่แหละยายคนแก่เราก็มีกว่า
งามเลย ไม่มีที่ปลูก
เออนั่นแหละอันเป็นถุงน่ะ
ก็เลยใส่ถุงเอาเนี่ยไอ้นี่กำลังเพาะใหม่
หรือยายจะเอาไว้ตรงนี้เป็นหมากกับนี้ก็เอาไว้ถ้า
อุ้ยไม่เป็นไร
เต
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็แยะมันก็ไม่ไหวเนี่ย
เออถ้ายายว่า
อืม
อันนั้นก็เอาให้เขาสักถุงสองถุงไปเป็นแนวให้
อันนี้อันนี้มังลักเนี่ยกำลังเพาะมังลักกะเพราโห้ระพา
อืม เต โอ ยผักอีตูหัวละพา
กำลังเพาะอยู่
พอไหมเนี่ยน้ำน่ะ
ใส่เต็มเนี่ย
ใส่เต็มเตะเบิ่งในฮะนะเบิ่งใน
แล้วใส่บัวรดนะ
ยายสะออนเออเบิ่งเนี่ยนี่นะยายทองดีก็สะออนละเนี่ยนะเหมือนฉันเนี่ยแหละ
พอละพอละ
เออ นี่ยายทองดีโอ้ยตายตายยายเออดีแล้วดีแล้วบุ้ยมาก ยาย มากขังยายน่ะเนาะ เออตายตายตายโอ้ไม่ตายไม่ตายดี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  เออ ไปไหนตาปัง นั่นบ่ได้บ่บ่ได้ยิน มึงเด้คุณบ้านบุ้ยบันไดได้จะไปถ่ายบ้านยายหม่องให้ดูดีนี้เออตาปังออกไปแล้วตาปังนะบุญหลาย ป้าด อืม บ้านอัน บ้านยายมองบ้านยายมอง เออ บ้านยายมอง โอ้ยหลังใหญ่แท้ตอนนี้ โอ้โถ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 สามล้านมาสั่น เออสามล้านมาสั่นเอ้า ถ้าสามล้านหลังใหญ่ปานนี้มันก็พอเอาละเนาะ นี่นะ เออหลังใหญ่มากเลยนะ เออสามล้านพะนะ เออ นะนั่นนะ เออน่ะมันไปแล้วตาปังไปแล้ว ไปแล้ว หลังใหญ่หลังใหญ่ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
บ้านยายหม่อง
สามล้านบ่ยาย สามล้านเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณนั้น
หลังใหญ่อยู่เด้
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย
เออได้หลังใหญ่อยู่เด้นะจ๊ะ
เนี่ยแบบอย่างนี้เนี่ยเนี่ยยันบนนะ
แต่ เอาแบบนี้มันคำถามไม่มีมีตรงนี้ด้วยเหรอยาย อันนี้ไม่มีได้แล้วนะตรงนี้ไม่
เออแบบหลังนี้แต่นี่เขาทำครัวไทย
ต่อเติมเออนั่นแหละเนาะ
ไม่ก็มีครัวไทย
เตนี่นะตรงนี้มันเออนี่อันที่รูปนี่ไม่มี
ว่ามันมีโรงรถเขาไม่เอาโรงรถ
ต่อเติม เตอืม
เขาเอาโรงรถข้างนอก ในในแบบเขามีข้างในบ้าน
สี่ล้านบ่คุณสร้าง สี่ล้านบ่โอ้สาม สามล้าน ได้ยินว่าเขาว่าสามล้านใหญ่อยู่
ผมก็บ่รู้ว่าสามล้านหรือสี่ล้าน
เตี้ยโอมีเฮ็ดอย่างเดียวทำอย่างเดียวเนาะ เออสร้างแล้วนอนอยู่นี่แหละเนาะ เออฉันมาแต่อุดร เออ หลังหลังใหญ่หลังใหญ่หลังใหญ่เออทางบ้านยายมอง อันตาตาวัดแล้วตกข้างบนหรือตกข้างล่างที่เราว่าแล้วบันไดพาเราลื่นน่ะ เจ้าของบ้านน่ะ
ผมบ่รู้นะครับ
เตเออเจ้าบ่รู้เออ เออเออ
ลื่นเมื่อใดอ่ะ
จัก แล้วว่าเราไปลื้อสายไฟนั่นนี่โน่นบันไดพาเราลื่นหะนะ แล้วตกเอาหลังตกลงแล้วเก็บหลังอยู่แล้วบล็อกหลังไว้หะนะ
น่าสิตกก่อนที่ผมอยู่นะ
เตเจ้าเพิ่งมาเนี่ยนะเนี่ยเออเออเออ
มันเข้าเป็นเป็นชุดเป็นชุดนะ
โอ้เขาเป็นชุดอันนี้เฮ็ดอันนี้ผู้นี้เฮ็ดอันนี้
ครับ
เออแต่โดนโดนพุ่นละอืม
แต่ผมนี่คือชุดชุดสุดท้ายที่
เตเต เออ นั่นละบ้านไอ้ตี อืม
งานชุดโครงสร้าง
เออเออสิแม่นแต่ตกโครงสร้างพุ่นละเนาะที่ตกแต่โครงสร้างพุ่นละเนาะ
ย่านแล้วคุณ
เออนั่นละอันละอันละละเออ
เพิ่นบ่อยากให้เขามาใกล้ช่วงนี้
เตเออเออเออนั่นละแล้วไปลื้อสายไฟพะนะอืม นั่นละเว้ากับสร้างเว้ากับสร้างอืม โอ้ยเอ้า ว่ามันงูงูปลอมบ่ยาย งูปลอมบ่ยายทองดีนะมึงเด้ โอ้ยยายทองดีก็มีความสุข เออยายทองดีมีความสุขหลายแล้วก็ปลูกจังซี่ล่ะบ้านเวียง เออเอออ่ะแล้วพ่อ แล้วพ่อแล้วพ่อแล้วพ่ออ่ะสต็อปก่อนหลายนาทีแล้วเด้อพุ่นรถซาเล้งอีดิมบ่หั่น